คนเฮีย
เอาว่างว่างว่าง
ฮอดแล้ว
โอ้ย ไง
หลวงพ่อซอยผมเด้อครับ
กูไม่ใช่หมอรักษาคน
เอา
พวกมึงบุกป่าฝ่าดงมาหากูทำไม
ผมเห็นหลวงพ่อเป็นที่พึ่งสุดท้ายครับซอยผมมาบุญนะครับหลวงพ่อ
แม่นครับ
ซอยนะครับ
มันบ่ฟื้นเลยครับ
เออ กูก็อยากจะช่วยมันเอาบุญเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าซอยไง
เฮ็ดจังไดจังไดก็บ่ฟื้น
ฟื้นบ่
เฮ้ยมึนตาเลยเว้ย
อ้าวห้วยห้วยห้วย
อ้าว
ห้วย
โอ้โทษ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 
ฮะ
โอ้ยเป็นไปได้จังไดโอ้ยเป็นตะงึดเนาะ
มันผีหลอกวะนี่ฮะ เป็นไปได้ยังไงนี่
โอ้ย ขอบคุณหลวงพ่อไหว้หลวงพ่อสักทีละนั่นน่ะโอ้ย
หลวงพ่อ ขอบคุณหลายๆเลยครับ
เป็นตะงึดเว้ย
แม่นแต่บ่เคยเห็นจักเทื่อไปโอ้ย
เด้อ
อีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเอาเนี่ยย่างโก้ยโก้ยไปแล้วเว้ย
อ้าว ห้วยห้วย ย่าง